Discord เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะคะ ที่มีชีวิตอยู่ยาวมาจนศตวรรษของเหล่า Gen 5 แม้เอเควสเทรียเนี่ยจะไร้ซึ่งเวทมนต์แล้วก็ตาม ใน comic My Little Pony ของ Gen 5 นะคะ Discord เนี่ยปรากฏตัวในรูปลักษณ์ที่ดูสุกงอม หนวดเฟิ้ม เขาก็ดูแก่ขึ้นนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ตามกาลเวลาเขาเนี่ยได้ขโมย Pegasus Unity Crystal และหวังจะทำลายมันเพื่อป้องกันไม่ให้เวทมนต์เนี่ยคืนสู่เอเควสเทรียเพราะว่า Discord เนี่ยได้มองว่าเวทมนต์นะคะ เป็นแหล่งที่ทำให้เกิดความขัดแย้งและความแตกแยก และเชื่อว่าสังคมที่ปราศจากเวทมนต์จะสงบสุขมากขึ้น Discord เนี่ยพยายามที่จะทำลาย Pegasus Crystal ที่ขโมยมา แต่เขาก็ต้องหยุดชะงักโดยข้อความที่ Fluttershy แฟนสาวของเขาเนี่ยฝากไว้ให้ แน่นอนล่ะ ข้อความจากแฟนสาวทำให้เขาใจอ่อนและยอมกลับใจ คืนคริสตัลให้เหล่าโพนี่เมน5พร้อมกับผูกมิตรกับพวกเขาด้วย มารอชมประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆ เกี่ยวกับตัวละคร Discord ทาง YouTube PEEPO PLUS เร็วๆนี้จ้า